สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์รายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพุธที่ 23 กันยายนนะคะ พ.ศ. 2563 นะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็หมอฟ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการลงคลิปต่อๆไปของหมอฟ้านะคะนะสำหรับใครที่เข้ามาก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรียกว่าดูกันไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ อย่าอินอย่าหลงงมงายจนเกินไปนะคะนะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ 1 2 3 มาดูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ใบที่ 1 10 เหรียญเลยนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ การติดต่อการเจรจาการค้าขายนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ1ถ้วยอาหารการกินขนมนมเนยนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อัศวินเหรียญต้องกล้าลุยนะคะนะพร้อมลุยพร้อมบุกนะคะ เรียกว่าไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยนะคะนะขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ7ถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าความฝันไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ใครที่ทำงานโรงงานนะคะ งานประจำนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะนะ อารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะนะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบกะทันหันนะคะ ในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ใครบางคนที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะจ๊ะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนการขยับขยายกิจการ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วก็เป็นความรักที่ดีมีความสุขดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะแต่ใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่ามีรักที่หลากหลาย มีรักไว้เผื่อเลือกนั่นเองนะคะสำหรับคนโสดนะจ๊ะ สุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็เรียกว่ากินเก่งทานเก่งระวังน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ ช่วงนี้หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะจ๊ะ คนเกิดวันอาทิตย์โชคลาภลอยแบบฟุกๆมีนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ 1 2 3 มาดูนะคะ คนเกิดวันจันทร์ใบที่ 1 1 ไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะหน้าที่การงานนะคะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ การงานการเรียนการศึกษาจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ7ดาบใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมนะคะ แต่คนเกิดวันจันทร์นะคะ มี7ดาบก็ต้องระวังในเรื่องของการถูกหักหลังนะคะ การถูกแทงข้างหลัง หรืออาจจะมีในเรื่องของการลักการขโมย ข้าวของสูญหายข้าวของตกหล่นหายได้นะคะช่วงนี้ Magician ขึ้นมานะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะมีความรู้ความสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะเก่งเฉพาะหน้าเก่งนะคะนะในวันนี้ใครบางคนนะคะอาจจะต้องมีในเรื่องของคำพูดนะคะนะไหวพริบปฏิภาณนะคะในการ เรียกว่าเอาตัวรอดนะคะเรียกว่ารู้หลบเป็นหลีกรู้ปีกเป็นหางนั่นเองนะคะนะคนเกิดวันจันทร์นะคะก็เรียกว่า ช่วงนี้นะคะหน้าที่การงานนะคะระวังในเรื่องของเอกสารนะคะหนังสือสัญญานะคะนะเรียกว่าเอกสารเก่าๆอาจจะต้องนำมาแก้ไขใหม่ในช่วงนี้นะคะนะหรือใครบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆก็เรียกว่าอ่านให้ดีอ่านให้รอบคอบก่อนก็แล้วกันนะคะในเรื่องของการเงินเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์การเงินไม่ถึงกับติดขัดนะคะหมดหมดหาได้นะคะแต่ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะข้าวของมีค่าอาจจะตกหล่นสูญหายได้นะคะอาจจะถูกลักถูกขโมยนะคะบ้านถูกงัดถูกแงะได้นะคะช่วงนี้นะ ในเรื่องของความรักคนเกิดวันจันทร์นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะโดยรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะหนึ่งถ้วยมีความสุขดีนะคะนะแต่ใครบางคนที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะนะระวังคนรักจับได้นะคะนะใครที่มักจะมีปัญหาในเรื่องของมือที่3นั่นเองนะคะคนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของผู้อื่นได้นะคะคนที่เข้ามาจีบเรามักจะเป็นคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะนะในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะช่วงนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะระบบปอดนะคะรวมถึงกระดูกข้อเท้าข้อเข่าด้วยนะคะอาจจะเกิดการพลิกแพลงลื่นหกล้มได้นะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะโชคลาภลอยแบบฟุกๆมีนะคะเพราะว่าเจ็ดดาบก็เกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะคะในช่วงนี้นะก็เรียกว่าโชคลาภลอยแบบฟุกๆมีนะคะนะลองดูนะคะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนะคะ2ตัวท้ายนะคะหรือหมอดูคนไหนที่เขาให้ในเรื่องของตัวเลขนะคะนะตัวเราอาจจะมีโชคแต่มีโชคไม่เยอะนะคะนะ ต่อไปนะคะคนเกิดวัน อังคารนะ <laughs> หมอฟ้าสับสนวันนิดนึง ต่อไปคนเกิดวันอังคารนะคะ The Emperor นะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะนะช่วงนี้อาจจะต้องทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะหรือใครบางคนอาจจะต้องติดต่องานกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะนะอาจจะต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะขอความช่วยเหลือนะคะในช่วงนี้ อัศวินเหรียญนะคะการลงทุนนะคะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะใครบางคนอาจจะทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศด้วยนะคิงดาบนะคะก็เรียกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจเลยนะคะช่วงนี้คนเกิดวันอังคารมีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆด้วยนะคะนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆได้พบมิตรเก่านะคะได้ติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะการค้าการขายนะคะก็เรียกว่ายังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดนะคะลูกค้าเก่าลูกค้าแบบปากต่อปากนะคะในช่วงนี้นะ การเงินนะคะก็เรียกว่าอัศวินเหรียญมีเข้ามานะอัศวินเหรียญส่วนใหญ่จะเก็บเงินไม่อยู่นะคะนะได้มาจ่ายไปนั่นเองนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะพึ่งลำแข้งลำขาของตัวเราเองนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักนะคะนะก็อาจจะมีบ้างนะคะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะนะเพราะด้วยคนเกิดวันอังคารนะคะช่วงนี้อาจจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะความรักอาจจะไม่หวานแหววสักเท่าไหร่นะคะแต่ใครที่มีปัญหากันนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยความรักครั้งเก่าๆหวนกลับมาได้นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะเรียกว่าเป็นความรักที่ต่างวัยนะคะหรืออาจจะมีความรักกับหรืออาจจะได้พบรักกับคนต่างชาติต่างประเทศหรือว่าอาจจะต้องมีความรักที่เป็นความลับนะคะ อยู่ด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันอังคารนะคะช่วงนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเข่าข้อความดันไมเกรนนะจ๊ะโชคลาภลอยแบบฟุกๆมีนะคะลองดูนะคะตัวเลขเก่าๆนะคะจะให้โชคกับตัวเราได้นะคะคนเกิดวันอังคาร ต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธ มาดูนะคะคนเกิดวันพุธได้ไพ่อะไรไพ่เดทขึ้นเลยนะคนเกิดวันพุธช่วงนี้นะคะมีความอึดอัดใจกังวลใจนะคะเดทขึ้นมาก็เรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการทำบุญนะคะช่วงนี้นะทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะนะหรือตัวเราเองนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะเดินทางไปงานอวมงคลนะคะวันนี้คนเกิดวันพุธนะคะอาจจะได้รับข่าวไม่ดีได้นะคะมีเรื่องให้ต้องกังวลใจสับสนว้าวุ่นใจนะคะบุตรบริวารลูกหลานอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะหรือเพื่อนร่วมงานนะคะคนรู้จักนะคะอาจจะนำพาปัญหาความยุ่งยากใจนะคะมาให้กับตัวเรานะคะ The Fool นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพุธนะคะนะ Death กับ The Fool นะคะก็เรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะใครบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานนะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะว่างงานตกงานได้นะคะในช่วงนี้จะทำอะไรนะคะก็เรียกว่าระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธที่มีงานประจำอยู่นะคะนะเรียกว่าช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะความใจร้อนคำพูดนะคะอาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะการทำงานนะคะเรียกว่าต้องขอความร่วมมือจากคนรอบข้างด้วยนะคะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะในช่วงนี้นะก็เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะคนเกิดวันพุธสำหรับใครที่มีงานประจำอยู่นะคะรวมถึงใครบางคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดใจเหนื่อยใจนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานนะคะในช่วงนี้นะใครบางคนอาจจะเหนื่อยๆเบื่อๆนะคะมีเกณฑ์ว่าอยากจะลาหยุดลาพักร้อนนะคะนะอยากจะไปพักผ่อนนะคะนะรวมถึงมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะนะ การเงินคนเกิดวันพุธนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะนะช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรก็ต้องรู้จักจัดการวางแผนในการใช้เงินด้วยนะคะ เรียกว่าอย่าใช้ด้วยความอำเภอใจนะ อย่าใช้แบบไม่คิดนะคะนะเดี๋ยวมันจะลำบากในวันข้างหน้าได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่ามีปัญหากันนะคะนะเรียกว่าไม่เข้าใจกันนะคะ มีแต่ในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะ อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ควรจะปล่อยวางนะคะ อะไรที่นิ่งได้ก็ควรจะนิ่งเสียนะคะนะเรียกว่าบางครั้งเอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้างก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะคนโสดวันพุธนะคะ คนโสดวันพุธนะคะ ช่วงนี้ใครบางคนนะคะ อาจจะกำลังคิดถึงความรักครั้งเก่าๆอยู่นะคะ เรียกว่ายังมีความรักครั้งเก่าที่เจ็บปวดใจที่ฝังใจกับอดีตนั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะมีความรักใหม่เข้ามานะไหมนะคะคนเรียกว่าคนเกิดวันพุธช่วงนี้ยังรักอิสระนะคะนะเรียกว่ายังไม่คิดที่จะคบหาดูใจกับใครนะคะนะเพราะว่าเจ็บปวดกับความรักที่ผ่านมานั่นเองนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องยกต้องแบกหามของหนักได้นะคะ ระวังกล้ามเนื้ออักเสบสักนิดนึงนะคะ หรือบุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านนะคะ อาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะทำให้เราต้องพาไปพบแพทย์พบหมอด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าระมัดระวังจะเดินเหินอะไรนะคะ คนเกิดวันพุธเรียกว่าซุ่มซ่ามอ่ะไม่ค่อยมีความระมัดระวังนะคะนะอาจจะมีเหตุให้ลื่นหกล้มนะคะถูกของแหลมของมีคมมีดบาดมือได้นะคะ ในช่วงนี้นะ ก็เรียกว่าแนะนำให้คนเกิดวันพุธหมั่นทำบุญนะคะ ในช่วงนี้โชคลาภไม่มีนะคะ คนเกิดวันพุธไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะคะนะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ 1 2 3 มาดูนะคะ คนเกิดวันพฤหัสคิงไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงใครบางคนช่วงนี้งานเยอะงานหนักงานมากเลยทีเดียวนะคะสี่ถ้วยก็เรียกว่ามีทั้งงานเก่างานใหม่นะคะนะอีรุงตุงนางไปหมดเลยช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าดวงของตัวเรานะคะ ยังมี ผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะ ช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าอาจจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนะคะ ถ้าเราไหว้วานเขานะคะ ก็เรียกว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะคะ แต่ตัวเรานะคะ บางครั้งมันมีแต่เรื่องต้องหงุดหงิดนะเรื่องนิดๆหน่อยๆใครมาพูดอะไรก็เรียกว่าวันนี้ไม่ค่อยจะเข้าหูเลยนะคะนะก็เรียกว่า ต้องทำใจให้เย็นๆก็แล้วกันนะ เช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนยากไร้นะคะทำบุญกับโลงศพนะคะ ซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ หรืออย่างน้อยๆเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะ กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สถานการณ์ที่แย่ๆในวันนี้มันจะได้กลับกลายนะคะ เป็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะ ไพ่เดทขึ้นมานะคะ คนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้มีแต่ความอึดอัดใจกังวลใจนะคะนะเรียกว่ามีความ ไม่มั่นใจนะคะว่าตัวเองจะรับงานใหญ่ๆมาแล้วจะสามารถที่จะทำได้นั่นเองนะคะขอให้เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะแล้วเราจะประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆค่อนข้างจะมากค่อนข้างจะเยอะนะคะบางครั้งรายรับไม่พอกับรายจ่ายเลยนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่ามีบ้างนะคะงอนกันไม่เข้าใจกันนะคะบางคนก็อยู่ในสภาวะอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะคะไม่ค่อยจะไว้วางใจกันนะคะนะหรือใครบางคนนะคะช่วงนี้นะคะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะนะบางคู่นะคะอาจจะต้องจูงมือกันไปทำบุญนะคะนะเพื่อที่จะเป็นการสร้างบุญร่วมกันด้วยนะคะคนโสดเรียกว่าช่วงนี้โสดนานแต่งงานช้าเลือกมากเลือกเยอะหาคนถูกใจยากนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของระบบลำไส้นะคะนะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะช่วงนี้นะคะใครบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของริดสีดวงด้วยนะคะนะโชคลาภคนเกิดวันพฤหัสไม่มีนะคะนะช่วงนี้มีก็ไม่เยอะนะเน้นให้ทำบุญก่อนนะคะนะเพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปงานอวมงคลหรือไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายด้วยนะคะนะช่วงนี้เน้นให้ทำบุญก่อนนะคะทำบุญแล้วจะมีโชคนะคะแต่มีโชคไม่เยอะนะถ้าใครมีในเรื่องของตัวเลขก็อย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ1 2 3นะคะคนเกิดวันศุกร์มาดูนะ10ไม้เท้าคนเกิดวันศุกร์เรียกว่าช่วงนี้งานเยอะงานหนักงานมากรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องแบกยกหามของหนักนะคะ Hermit ขึ้นมานะคะก็เรียกว่าจะมีช่องทางที่ดีมีลู่ทางที่ดีนะคะใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนักวิชาการนะคะเป็นครูบาอาจารย์นะคะเป็นแพทย์เป็นหมอพยาบาลนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นหมอดูด้วยนะคะนะ เรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีพยานอันตรายไม่มีอะไรร้ายๆเกิดขึ้นนะคะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้อาจจะศึกษาหาความรู้ในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อกับลูกค้านะคะในโลกออนไลน์หรือว่าลูกค้าต่างชาติต่างประเทศได้นะคะช่วงนี้การค้าขายในโลกออนไลน์เรียกว่าประสบผลสำเร็จดีนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้นะคะดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์คอยให้การช่วยเหลือนะคะ Magician นะคะก็เรียกว่าเป็นคนที่แบบคนเกิดวันศุกร์นะเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะใครบางคนทำงานมากกว่า2อย่างนะคะช่วงนี้นะ หรือใครบางคนก็มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์ sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับ วิชาเรียกว่ายังไงล่ะโหราศาสตร์นะคะนะ การอ่านไพ่หรือเกี่ยวข้องในเรื่องของตัวเลขได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงนี้นะในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์การเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะช่วงนี้มีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเลยนะคะนะแต่ก็เรียกว่าใช้เงินเก่งอยู่เหมือนกันนะรวมถึงนะคะคนเกิดวันศุกร์ถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะนะเรียกว่าดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกันด้วยนะคะในเรื่องของคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะอาจจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะรวมถึงสุขภาพคนเกิดวันศุกร์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะกล้ามเนื้ออักเสบนะคะกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะรวมถึงระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะโชคลาภลอยแบบฟุกๆมีนะคะคนเกิดวันศุกร์นะ2ตัวท้ายนะคะโทรศัพท์เบอร์ตัวเองนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคกับตัวเรานะคะช่วงนี้นะคะใครบางคนก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการไหว้พระการสวดมนต์นะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะคนเกิดวันศุกร์ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ1 2 3มาดูคนเกิดวันเสาร์วันสุดท้ายแล้วนะคะ ใบที่1 The Star นะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้นะคะมีชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวนะคะนะ The Star ก็เรียกว่ามีไอเดียมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาด้วยนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีช่องทางลู่ทางที่ดีนะคะ The Star กับ The Sun นี่เรียกว่าดวงนางกวักนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้จะติดต่อเจรจาอะไรกับใครก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะคนเกิดวันเสาร์มีโชคกับเด็กมีโชคกับคนที่อายุน้อยกว่าจะให้โชคกับตัวเรานะคะรวมถึงช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของไอเดียมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะสิ่งต่างๆการงานการเรียนการศึกษาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลป่าเขาลำเนาไพรนะคะนะใครบางคนอาจจะพาครอบครัวพาคนรักนะคะ ลางานลาหยุดนะคะพาครอบครัวคนรักไปพักผ่อนได้นะคะช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะช่วงนี้นะคะมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะนะมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆด้วยนะคะนะ ในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าโดยรวมแล้วเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะคนมีคู่มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจได้นะจ๊ะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะรวมถึงการที่แบบเป็นเท้าชาเหน็บชานะคะนะเป็นตะคริวนะคะนะช่วงนี้ช่วงน่องหน้าแข้งนะคะอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะดวงดีดวงเฮงเลยทีเดียวนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีจะให้เลขมงคลประจำวันที่ 23 นะคะ กันยายน พ.ศ. 2563 นี้เป็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะคะ เลข 1 เลข 8 เลข 0 เลข 5 เลข 9 แล้วก็เลข 9 นะคะ ตัวเลขมงคลประจำวันนี้นะคะนะที่ไพ่ยิปซีให้ก็คือเลข 1 เลข 8 เลข 0 นะคะ เลข 5 เลข 9 แล้วก็เลข 9 นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ